สวัสดีครับทุกท่านนะครับเป็นไงบ้างครับโอ้โหแนวทางนะครับสองวันของเรานี่มาทั้งสองวันเลยนะครับเมื่อวานนี้ครับเป็นทางด้านม้าลายยูเวนตุสนะครับที่เปิดบ้านครับเอาชนะทางด้านซาสโซโลครับตามแบบแนวทางที่ผมวิเคราะห์เป๊ะเลยนะครับก็ถล่มไปที่สามประตูต่อศูนย์ครับวินกันไปครับสองวันต่อเนื่องแล้วนะครับโอ้โหสำหรับตัวหน้าช่องครับกับบอลเดี่ยวนะครับที่ให้ไปนะครับต้องบอกว่าใสๆเลยครับช่วงนี้นะครับใครที่อยากจะติดตามนะครับ แนวทางของผมเนี่ยเพิ่มเติมนะครับหรืออยากจะเข้ามาชมรมนะครับฟุตบอลของเรานะครับก็มาได้ที่ทางด้านแอปเขียวนะครับ ซี เอช เอ เจ็ดสาม ตัวนะครับอย่าลืมครับมี at sign นำหน้านะครับหรือว่าจะมาที่ทางด้านลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้ครับมีทางเข้าเช่นเดียวกันครับแนวทางวันนี้ครับหนึ่งคู่หนึ่งสนามนะครับผมโฟกัสในศึกฟุตบอล เอฟ เอ ครับรอบ replay นะครับก็เป็นทางด้านคู่ระหว่างแบล็กพูลนะครับทีมจากลีกวันนะครับวันนี้เล่นในบ้านนะครับพบทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษต้องเตะในเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีนะครับเวลาบ้านเราเลยนะครับมาดูฟอร์มนะครับของทางด้านแบล็กพูลนะครับในเกมที่แล้วนะครับเกมล่าสุดนี่พวกเขานี่ครับเล่นในบ้านเอาชนะเอ็กเชเตอร์นะครับสองประตูต่อศูนย์ส่วนทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ ก็ถือว่าได้พักแบบยาวๆเลยครับในเกมล่าสุดเนี่ยก็ เป็นเกมที่เจอกับแบล็กพูลนะครับเสมอกันไปที่สองประตูต่อสองนะครับส่วนความพร้อมวันนี้ของทางด้านแบล็กพูลนะครับก็นักเตะบาดเจ็บนะครับจะมีอยู่สองตัวนะครับแจ็คบิลลี่นะครับกับทางด้านคีเลียนคูเอสซี่นะครับวันนี้พลาดลงสนามอย่างแน่นอนแล้วในส่วนของทางด้านแมทธิวแพนนิงตันนะครับต้องรอทดสอบความฟิตก่อนลงสนามครับว่าจะพร้อมหรือเปล่านะครับในการจัดทัพวันนี้จะส่งทางด้านจอร์แดนโรสนะครับเป็นทางด้านหน้าเป้านะครับแผงกลางนะครับตัวเชื่อมเกมนะครับก็จะเป็นทางด้านคริสโตเฟอร์แฮมิลตันกับทางด้านคาราโมโกเดมเปเล่นะครับเป็นตัวสนับสนุนนะครับทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับทีมเยือนนะครับต้องบอกว่านะครับนักเตะนะครับหายไปค่อนข้างที่จะครึ่งทีมเลยทีเดียวนะครับนักเตะที่ไปรับใช้ทีมชาติในศึกแอฟริกันเนชั่นคัพเนี่ยไปถึงหกตัวเลยทีเดียวครับโอ้โหถือว่า เฮดโค้ชอย่างนูโน่เอสปอริโตซานโตสนี่ค่อนข้างที่จะคุมขมับเลยนะครับโอ้โหนักเตะนี่หายไปเยอะมากแล้วครับแต่ก็ยังดีนะครับช่วงนี้นะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์นี่ไม่มีโปรแกรมเลยครับค่อนข้างที่จะพักแบบเต็มอิ่มเลยนะ ในส่วนการจัดทัพวันนี้ก็จะส่งท่านคริสวูดครับเป็นทางด้านหน้าเป้านะครับแผงกลางตัวสนับสนุนเกมรุกก็จะเป็นทางด้านมอร์แกนกิฟไว้ครับเคลัมฮัสซันโอดอยนะครับนิโคลัสโดมเกตนะครับก็ต้องบ่งบอกว่านะครับเลกแรกที่สู้กันมานี่โอ้โหนะครับแบล็กพูลนะครับใช้โอกาสไม่เปลืองนะครับเชื่อไหมครับว่าแบล็กพูลนะครับนะครับยิงแค่สามครั้งนะครับเป็นประตูสองลูกส่วนทางด้านนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับโอ้โหบุกสนั่นวันแรงนะครับแต่ไม่โคเมครับ โอกาสยิงครับของพวกเขาไปถึงสิบเจ็ดครั้งนะครับเจอกันวันนี้นะครับในเล่นในบ้านของแบล็กพูลนะต้องบอกว่าแบล็กพูลถึงแม้ว่าจะเล่นในลีกวันนะครับแต่ฟอร์มของพวกเขานี่ไม่ได้แย่เลยนะครับยิ่งฟอร์มในบ้านของแบล็กพูลนี่ไม่ธรรมดาครับสิบเกมครับในบ้านพวกเขาแพ้แค่ครั้งเดียวนะครับนะครับหลังจากนั้นครับเจ็ดเกมในบ้านเชื่อไหมครับว่าพวกเขานี่ชนะรวดนะครับโอ้โห ยิ่งวันนี้นักเตะนอตติงแฮมฟอเรสต์นี่หายไปค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับ ผมว่าไม่น่าจะเป็นรองนอตติงแฮมฟอเรสต์สักเท่าไหร่นะครับกับเรกกำแพงนะครับเป็นทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่บุกไปต่อแบล็กพูลนะครับอยู่ที่ครึ่งช่วงตัว หรือว่าครึ่งลูกนั่นเองครับ แนะนำว่าวันนี้ให้เลือกเชียร์ทางด้านแบล็กพูลเจ้าบ้านได้เลยครับ ผมเชื่อว่า เก้าสิบ นาทีครับแบล็กพูลจะไม่แพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ โอกาสที่แบล็กพูลจะพลิกสถานการณ์นะครับ ชนะมีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยทีเดียวนะครับวันนี้ครับเลือกเชียร์ท่านนั้นแบล็กพูลครับในรายการ เอฟ เอ คัพนัดรีเพย์นะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับพรุ่งนี้นะครับ ขอท่านโชคดีมีชัยนะครับ ส่วนท่านใดที่อยากจะเข้ากลุ่มเข้าชมรม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ มาที่ทางด้านแอปเขียวมี at sign นำหน้านะครับ ซี เอช เอ เจ็ด สาม ตัวนะครับ หรือว่าจะมาที่ทางด้านลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้นะครับ ขอท่านโชคดีมีชัยนะครับผมขอบคุณครับ